ผมก็มีสมเด็จองค์เนี้ยหักครึ่งเห็นป่ะ
อืม
ผมก็ให้เขาซ่อม ซึ่งเนี่ยเพิ่งซ่อมเสร็จมันก็จะเหมือนมี ฝ้าเป็นคราบ น้ำยาแต่คราบเนี้ยพอเวลาคุณใส่ตลับแขวนไปอะ อย่างเงี้ยไม่ใช่พระปลูกวัดสามปื้มเป็นวัดระฆังเนี่ยแต่เป็นวัดระฆังที่เก่าในยุค
อืม โอ้โห
7 กว่า
อืม
แล้วก็ อีกองค์ที่ให้ไปซ่อมมาก็คือ สมเด็จวัดเกศชัยโย
อืม
เนี่ยเราได้เห็นเราเคยสงสัยว่าพระซ่อมจะซ่อมดีไหม
ใช่
เราเคยสงสัยว่าไอเหรียญเก๊แกะบล็อกใหม่ทำได้เปล่าถอดบล็อกเป็นยังไงบล็อกฮ่องกงมีไหมบล็อกคอมพิวเตอร์มีจริงหรือเปล่า ผมมีหน้าที่ นะครับที่ทำให้เพื่อนๆหายสงสัย พี่รัตพลบอกชีวิตดีขึ้นครับ อันนี้ก็คือวัดเกต หรือเราก็เรียกว่าพระสมเด็จโตนั่นแหละ
อืม หักกลาง
ใช่
โอ้โหเขาซ้ำเอง
ฮะ
มองไม่ออกเลยนะ
อันนี้ก็คือเรื่องราวของ พระสมเด็จโตเห็นป่ะแบบ
อืม
นี่ ยังไม่ได้ตัด
อืม โอ้โห
พี่เลินหรอกดูไม่ออกเลยจ้าซ่อมมาฝีมือสุดๆนี่
อือหือ
นะครับ ผมก็มีสมเด็จองค์เนี้ยหักครึ่งเห็นป่ะ
อืม
ผมก็ให้เขาซ่อม ซึ่งเนี่ยเพิ่งซ่อมเสร็จมันก็จะเหมือนมี ฝ้าเป็นคราบ น้ำยา แต่คราบเนี้ยพอเวลาคุณใส่ตลับแขวนไปอ่ะคราบจะค่อยๆทำปฏิกิริยากับอากาศ
อืม
ก็จะสวยแล้วมองไม่เห็นรอยซ่อม YouTube ที่สอนเรื่อง ไม่เคยเห็นเหรียญพระจริง ก็สามารถดูเหรียญได้ ติดแท้ได้ติดตามครับขอบคุณครับพี่นิรันดร์ ดูง่ายพระแท้ดูง่ายทุกองค์ถ้าเราดูที่ความเก่า คือพระเก่าแล้วคือพระแท้แล้วแล้วพระเก่าองค์นั้น เอกลักษณ์พิมพ์เป็นของวัดไหนก็แค่นั้นเองครับง่ายๆเลยหลักการนี้ง่ายๆสุดๆเนื้อสุดๆอยากดูเป็นติดตามครับวิธีการดูพระให้เป็นง่ายนิดเดียวครับ ไปหาพระแท้ เก่าๆที่เขาไม่เล่นกันมาดูตัวอย่าง มาดูความเก่ามาฝึกดูความเก่า มันก็เหมือนกับอย่างเงี้ยครับ ไปหา คนแก่ๆที่ไม่ได้เป็นคนดัง ไปดูก่อนว่าคนแก่เป็นยังไงค่อยไปหาคนแก่ที่เป็นเจ้าสัว นะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง อ่ะนี่ วันนี้ก็ใครที่อยากจะได้พระ ผมไม่ให้ซ่อมพอกต่อเพราะอะไรเพราะมันจะไม่ใช่เนื้อเดิมไง
ใช่
เราก็ให้เอาที่เป็นเนื้อเดิมไว้
เดี๋ยวนี้
โอเค
พี่เชฟทองหล่อ
วัดเกตนี่ หมายปองกัน มา
โอ้โห
ทั้งหมดเนี่ยผมเรียกว่าพระสมเด็จโต
ผมทำเยอะมาก
อันนี้ไม่ต้องสงสัย
สมเด็จครับพี่วิชัย
ขอบคุณครับพี่วีระอ้าว นี่ อยากได้กดโอเคมาก่อน
โอเคโอเค
2 นาที
2 นาที เปิดแรกมาเวลาเดินท่านแน่พี่สุรชัย เปิดแรกมา 5,000 บาท2 นาทีนะพี่นะ
ปีกกว้างด้วย เข้าใจง่ายด้วยแบบนี้เอา
มา 20,000 แล้วนะครับตอนนี้7 ชั้น
7 ชั้นปีกกว้างเข้าใจง่ายด้วยเอามาสนุกเลยครับ
มาที่ 20,000 แล้วนะครับตอนนี้ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 20,000 บาท มา 22,000 บาทแล้วนะครับ
แบบนี้เข้าใจง่าย นี่แล้วเป็นองค์ที่ปีกกว้างด้วยเพราะเขายังไม่ได้ตัดปีก
ใช่ พี่สาวรสมา 23,000 แล้วก็มาที่พี่ป้อม 24,000 นะครับราคาสุดท้าย
เข้าใจง่ายมากๆ
เหนือ
อีกทีสิ
24,000 บาท
คุณรู้ไหมว่าหมอไปซ่อมเนี่ยคนขอซื้อกันเต็มแล้วไม่ซ่อมมาเท่าไหร่
โอ้ ราคาสุดท้ายที่ 24,000 บาทครับหมดเวลาแล้ว
ผมไม่เห็นตัวเลขของใครเลยคอมเมนต์
ใช่
Facebook ตอนนี้ค่อนข้างจะเอ๋อเหลอ
มา
ถือว่าพระเลือกคนครับ
25,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 25,000 บาท 26,000 บาทที่พี่กันตพลครับ
โอ้โหเพื่อนๆเอามา
ปิดที่พี่กันตพลนะครับ 26,000 บาท
โอ้โหครับเพื่อนๆนะ วางไม่ลง
พี่ทวีกับพี่มานะไม่อยู่ วันนี้พี่ทวีกับพี่มานะไม่อยู่แน่ วันศุกร์ผมกับเพื่อนจะเดินทางไปรับพระที่ประมูลไว้นะครับพี่พรปวเรศ
โอเคครับยินดีครับมีแอดมินดูแลครับ
ขอชมสมเด็จอีกครับ สมเด็จเนาะ
เนี่ยผมบอกเลยนะตัดตลับแขวนอะ
อืม
พระชำรุดแบบนี้ทำให้ดูง่าย
ใช่
เนื้อนอกเนื้อในอะไรก็แล้วแต่แล้วแบบนี้ปีกกว้างด้วย
เหรียญพอห้องมาเลยครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ ถ้าจะหาเหรียญพ่อห้องแท้ๆไม่ง่ายแล้วล่ะ
อือหือ จะสั่งนี่
สวยๆก็เคยเอามาให้ดูไงเขาตีเท่าไหร่500,000
ใช่
แล้วเหรียญนี้สวยไหมนี่คือสภาพดีเลย
ผมสงสัยในกล่อง
เหลือเชื่อครับว่าเหรียญนี้ที่หายไปไปอยู่รวมกับพ่อผาง
ภาพข้างล่าง นึกว่าหายไปแล้วด้วย
ผมทำใจว่าหายไปแล้วด้วย โหถ้าพ่อห้องวัดช่องลมคือเจอแต่สภาพสึกๆทั้งนั้นไม่เจอสวย
ใช่
นะเหรียญตีกระบอก นะครับห่วงเชื่อมห่วงเดิม
เหรียญหล่อของอาจารย์สวยครับจำได้ สวยครับพี่มีนบอก เคยเห็นแต่ไม่รู้จัก
พอห้องวัดช่องลม2465ครับ2465อายุ101ปีแล้ว
โอ้โห
ต้องบอกว่าวัตถุมงคลเหรียญคณาจารย์ประเทศไทยที่อายุเกิน100เนี่ย มีกี่หลวงพ่อ
เหรียญหล่อมาด้วยไหมครับคู่กันไปเลย โอ้โห ยังเดือดแสนอัพครับเหรียญนี้ ยอดนิยมเมืองราชบุรี แบบนี้สิถึงเรียกว่าไฮไลท์อย่าลืมเขียนใส่มือนะครับอาจารย์เห็นลืมเขียนบ่อย ราคาพ่อห้องครับพิสากร
เอาละ
ความนิยมไม่แพ้ผู้เทียนปากไก่ครับพ่อห้อง
แน่นอนครับ
ใครสะสมเหรียญไม่ควรพลาดต้องมีเหรียญนี้โอเคโอเค
ต้องบอกว่าเหรียญราชบุรีเจอกันเยอะแยะแต่เหรียญปั๊มพ่อห้องเนี่ยไม่ค่อยเจอและก็ไม่ค่อยมีใครขาย
ใช่
ด้วยความที่ตำนานเสือแป้นฉายไง เสือแป้นเนี่ยศิษย์พ่อห้องสักยันต์จากพ่อห้องไป
โอ้โห
นี่เอาว่าเด็กร้องไห้เนี่ยขู่อะไรเด็กก็ไม่เงียบบอกเดี๋ยวเสือแป้นมาจับตัวเด็กเงียบเลย เสือแป้นนี่สร้างความน่ากลัวนะครับให้กับชาวบ้านมากทางการจับได้สมัยก่อนก็ต้องประหารโชว์ไง ประหารประจานเมื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่าง นะดาบแรกในชื่อนายอ้น นี่ดาบที่สองอะชื่ออะไรผมจำไม่ได้เลยเปิดดูประหาร หน้าลานเลย ลานหน้าจวนผู้ว่า ก็ถามว่าลานหน้าจวนผู้ว่าอยู่ไหนก็อยู่ริมน้ำก็เลยว่าช่องลมไปหน่อยนึง
อ๋อ
เขียนป่ะถ้าไปตลาดโคยกีอ่ะเลยไปก็จะเป็นจวนผู้ว่าเก่า
อ่ะ อ๋อ
แล้วตรงนั้นก็ยังเป็นศาล
เป็นสามอยู่โอ้โห
ก็ยังมีศาลคดีอะไรตรงนั้นนะ
อืม
ก็อยู่ติดกับวัดช่องลมเนี่ย
อืม
คนราชบุรีจะรู้ดีปรากฏว่าดาบแรกเนี่ยฟันไม่เข้า
อืม
ดาบสองฟันไม่เข้าดาบเพชฌฆาตเนี่ยต้องมีการลงอาคมอยู่แล้วเพราะว่าประหารพวกที่มีวิชาเนี่ยเยอะอยู่แล้ว
อืม
ปรากฏว่าดาบเพชฌฆาตสองดาบฟันไม่เข้าทั้งสองดาบ
โอ้โห
รู้เปล่าว่าเขาจะประหารยังไง
ประหาร
ต้มทั้งเป็นนี่ เจ้าเมืองราชบุรีนั้นก็เลยนะสั่งให้ประหารโดยการต้ม จะต้มเสือแป้นฉายทั้งเป็น
ตั้งกระทะ
แม่ที่มาดู
อืม
นะ การประหารก็ สังเวทนาลูกก็เลยไปขอว่า นะฮะ ขอได้ไหมขอคุยกับเสือแป้นก่อน นะครับ ว่าอย่าให้มันเกิดความเวทนาทรมานอย่างนั้นเลย
อืม
ก็ปรากฏว่าเสือแป้นก็ บอกแม่ว่าให้ไปบอกหลวงพ่อห้อง
อืม
ก็นิดนึงก็วัดช่องลมแล้ว
อืมไกลๆ
พอห้องก็ให้น้ำมนต์มาลด พอห้องลดน้ำมนต์ถอนของออกปรากฏว่าดาบแรกของนายอ้นเล่มเดิมก็ฟันคอเสือแป้นฉายขาดกระเด็น นั่นก็คือตำนาน ของเสือแป้นฉาย นะครับ ศิษย์หลวงพ่อห้องวัดช่องลม เรื่องนี้ยังมีอยู่ใน โลกโซเชียลไปพิมพ์ดูได้
ใช่ TikTok นี่ผมก็เคยเล่นเจอ
นี่
สุดๆ
2 นาทีเหรียญนี้
2 นาทีเปิดแรกมาแล้วครับพี่บุญยฤทธิ์ 50,000 บาทเปิดแรก
ต้องบอกครับว่า 50,000 นี่เพิ่งจะเป็นเหรียญอะไรนะปูหนูทุ่งแหลม
ใช่โอ้โห
เอาปากกาไม่เดียวได้ลูก
มา 70,000 แล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ 70,000 บาท
โอ้โหครับเหรียญนี้ นี่ฮะ ต้องบอกว่า2465อายุ101 ปี นี่เหรียญยอดนิยมตลอดกาลของวงการพระเครื่องและที่สำคัญเหรียญเหนียวไงเขาก็แขวนกันจนสึก เหรียญพ่อเขาจะลงเป็นเหรียญที่ขายได้ทุกสภาพให้สึกเฮี้ยนเหลือแต่แกนก็มีคนอยากได้อยากแขวนใช้พุทธคุณ
เชียร์พี่ทวีครับเชียร์พี่พีพีครับ 75,000 บาทแล้วนะครับตอนนี้
โอ้โห
คู่เขาครับ
ที่พิมพ์กันอยู่เนี่ยคือเหรียญเนี้ยผมต้องบอกครับว่า ไม่มีสภาพนี้ให้เห็นมา 3-4 ปีแล้ว
อืม
มีอยู่เหรียญหนึ่งในวงการตอนนี้เขาก็ปิดกันไปแล้วนะก็ปิดไป 500,000 เหมือนกัน
ใช่
เพราะผมต่อ 400,000 เขาก็ไม่ขายผม
จำได้เลย
แต่ก็มีคนปิดไป 500,000 พระราชบุรี เป็นเหรียญที่ปั๊มเหรียญยุคแรกๆของเมืองไทยไง
มาที่ 101,000 บาทแล้วนะครับตอนนี้ราคาสุดท้าย
พี่ลีบอกแค่ดูยังรู้สึกแข็งแกร่งมากเลยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ครับ
เชียร์พี่ทวีสุดใจพี่มีนสู้สู้
โอ้โหต้องบอกครับเหรียญนี้นะฮะ
105,000 บาทแล้วนะครับ 110,000 บาทแล้วนะครับ ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 110,000 บาทนะครับ
โอ้โห ไม่มีใครได้หรอกครับ
มา 111,000 บาทครับ สุด
มี111,000นี่เหรอ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเหรียญพ่อห้องสภาพนี้ราคาถูกกว่าเหรียญพ่อกวย <laughs> ฮะ หนุมานถูกกว่าเต่ารุ่นแรกปูหลิว
อืม
หรือถูกกว่าเหรียญปูหนูทุ่งแหลมก็คงไม่ใช่ ส่วนมากเจอสภาพสึกหมดไม่เจอสวยครับ
มา113,000 บาทแล้วนะครับ
คือถ้าไม่เก็บเหรียญแบบนี้ตอนนี้คือคุณไม่มีโอกาสได้เห็นแล้ว
ใช่ ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่มีนนะครับ115,000 บาท ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยครับ สุดๆครับอาจารย์
ถ้า ผมโอ๊ตบางแพ
โอ้โห
ยอมปล่อยเหรียญพ่อห้องไปราคานี้ผมก็ต้อง อายนะเด็กราชบุรีแล้วครับ
ได้ไม่ได้พี่อย่าบอก
นะก็เหลืออยู่ต้องเอาไป เลี่ยมทอง
ใช่
นี่ ในกล่องนี้ นี่ต้องบอกว่า ประทับใจ หลายๆท่านแน่นอน พอเลยรู้ไหม นี่ อันนี้คือสมเด็จ ปกโพ
โอ้โห
วัดเขาตะเครารุ่นแรกจริงๆ
ทางพี่ทวีเลย
นะอันนี้คือแรก แบบแรกกว่าสองขอบแรกที่สุด
เขาตะเข้า
ถามว่าหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา พุทธคุณด้านไหนขอให้คนตายกลับมาฟื้นได้ ขอชีวิตขอให้คนเจ็บป่วยหายจากอาการเจ็บป่วยได้
อืม
ก็เจ้าหนูนี่ไง พี่หนูแล้วเนี่ยหนูธนกิจเนี่ย
พี่หนุ่ยนะพี่
ก็หยุดหายใจไปแล้ว
อืม
แม่จุดธูปบอกหลวงพ่อทองเขาตะเคราควันธูปลอยเข้าจมูกแล้วฟื้น
ครับ โอ้โหของจริง
เนี่ย นะครับ พระพุทธที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของจังหวัดเพชรบุรี พ่อทองวัดเขาตะเครา
เท่าไหร่
นะเราจะเห็นสมเด็จปกโพเราก็จะเล่นสองขอบ
อืม
ขอบเดียวเอวเล็กเอวใหญ่แต่นั้นรุ่นหลังนะแรกจริงๆคือรุ่นนี้
อืมโอ้โห
นี่แล้วรุ่นแรกจริงๆไปดูเนื้อ
ดูเนื้อนะครับโคตรเจ๋ง
249 กว่า
เนื้อมัน ปุกน้ำนะ กุยต้น
นี่ เห็นไหมครับ249 กว่า เนี่ยฮะคือพระพุทธ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเพชรบุรี
ราคาครับ
อ่ะนะไปแล้ว1 นาที
ประมูลนะครับ1 นาทีพี่
เอาว่ารุ่นสองขอบขอบเดียวองค์เล็กเอวใหญ่ก็ไร
ใช่
20,000แต่รุ่นแรกจริงๆคือแบบนี้คนเพชรบุรีเขารู้กัน
มา 7,000 บาท มา 8,000 บาทแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ 10,000 บาทแล้วนะครับ
เอาง่ายๆนะ ผมเคยได้ยินแต่ผมไม่เคยได้ ว่ารุ่นแรกจริงๆเนี่ย หนักอึ้งเลย
นึก
หนักเหมือน85เลยอะ
ใช่ มาที่ 11,000 บาทแล้วนะครับตอนนี้
เคยได้ยินแต่ไม่เคยได้ ได้องค์แรกในชีวิต
พี่ทวีชอบครับเขาตะเขา
โอ้ยเจอสองขอบขอบเดียวเอวเล็กเอวใหญ่
ใช่
ระดับเป็นร้อยองค์ชีวิตผมอะ
โอ้โห
แต่เพิ่งจะเจอรุ่นแรกจริงๆก่อนปี2500เนี่ย องค์แรก
มา 11,500 นะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 12,000 บาท 12,200 แล้วนะครับตอนนี้
นี่ใครจะได้ไปดูกันครับ
ปิดแล้วนะครับ
นี่ฮะใครได้ไปดูกันครับ
ปิดที่พี่วิบูลนะครับ 12,200 บาท
โอ้วันนี้ได้กันไปคนละองค์ครึ่งองค์ครับ
โอ้โหสนุก พี่วัดไม่ทันนะครับพี่ป้อมไม่ทันนะครับ
โอ้ต้องบอกว่าอ่ะเก็บเหรียญพอดีด้วยลูกวันนี้ก็ได้กันไปคนละองค์ขึ้นองค์
มองไม่เห็น
คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับ
ปกติจะขึ้นมั้งนี่ไม่ขึ้นเลย มันขยับ สะบัดหน้าจอนะครับพี่สะบัดซ้ายสะบัดขวานะครับ โอ้โหเหนือ อุ้ย สามเออมา
เป็นพิมพ์พระประธานสามเหลี่ยม ถ้าเหลี่ยมแบบนี้แท้หมดอ่ะ
โคตรวินเทจ
ถ้าวินเทจแบบนี้แท้หมด
ได้โอเคจ้ะ
แต่ขาแบบนี้เป็นงานแกะของขาวัดระฆัง
ใช่พี่
อย่างเงี้ยไม่ใช่พระปลูกวัดสามปื้มเป็นวัดระฆังเนี่ยแต่เป็นวัดระฆังที่เก่าในยุค
โอ้โห
7 กว่า
ช่างเลี่ยมเก่งนะ
คือสมัยก่อนเขาต้องเลี่ยมฉลุแล้วเลี่ยมแบบนี้อยู่แล้วครับ
งานฝีมือ
นี่ไงแล้วเนื้อยุคเดียวกับ เจดีย์องค์นี้เลย
ใช่พี่
เนี่ยเนื้อเดียวกันเลยครับยุคเดียวกันเลย
คลาสสิกสุดๆ โอ้โหเนื้อ
เราว่า7 กว่าว่ะ7 กว่าคือเอาเนื้อวัดระฆังอ่ะที่แตกกูเป74เนี่ยมาใส่เนี่ย
ใช่เอามาทำดูดิมวลสารเต็มเลยนะพี่
เนี่ย7 กว่า
ขอราคาครับอาจารย์ สมเด็จโต ต้องบอกว่าเนื้อจัดจ้านแบบนี้จะไม่ได้เห็นบ่อย
จริง
ๆโอ้โห
จริง นี่ คือเนี่ย เนื้อแบบนี้คือดูง่ายเลยว่าเก่ากว่า248กว่า ขอราคาอ้าวไป2 นาที
2 นาที
ยาวๆมันไปเลยคอมเมนต์นี่ดีจริงๆครับพระแท้ๆไม่ซับซ้อนครับ
ใช่ เปิดแรกมาเวลาเดินครับ 4,000 บาทครับเปิดแรก
แต่เอาจริงนะ พี่ทวีพี่กัปตันพี่เก๋าพี่ปิราช
ใช่
พี่มานะ สะสมพระในสายวรคังกันมาผมเอายังไม่มีพิมพ์นี้และเนื้อช่วงยุคปี7กว่าเนี่ย ไม่ค่อยเจอด้วย
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับมีเสน่ห์เข้มขลังดีจังครับองค์นี้
ผมบอกนะถามว่าเมื่อก่อนเขาจะคัดสักองค์หนึ่งไปให้ช่างเลี่ยมอ่ะ
โอ้
คือเนี่ยพระอะไรแล้วแต่ที่เลี่ยมเงินโบราณแบบนี้คุณสังเกตไหมจะเป็นพระยอดนิยมทั้งนั้น
ใช่
สักองค์หนึ่งที่เขาจะต้องไปเสียตังค์เลี่ยมแล้วแขวนคอ
มา 9,500 บาทแล้วนะครับตอนนี้เรียงแบบนี้ต้องเป็นองค์พิเศษ
ใช่แล้วดูเนื้อครับ คือเนื้อแบบนี้เก่ากว่า85ชัดเจนนะ
มา 10,500 บาท
หมดเวลาครับ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 10,500 บาท มา 11,000 บาท
โอ้โห องค์นี้คือ
โอ้
ใครที่สะสมพระสมเด็จนะ ในสายวรคังแล้วพิมพ์พิเศษแบบนี้นะ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ฉัตรพลนะครับ
โอ้โหครับ
12,000 บาทโอ้โหพี่มัน
หมื่นกว่าบาทนี่ ไม่มีเก๊ด้วยเพราะพิมพ์แบบนี้เป็นพิมพ์พิเศษ
ใช่
ถ้าเก๊เขาก็ไปเก๊พิมพ์แพงๆ
ใช่ ยินดีด้วยครับผมห่วงนะ
อ่ะพี่กับผมก็จะคู่กันมีเนื้อเนียนคนละองค์ แบบเนี้ย เขาแกะ เป็นความหมายนะ เหมือนบอกเล่าเรื่องราวด้วยภาพวาด และก็บอกเล่าเรื่องราวในอดีตด้วยการสร้างรูปปั้นหรือพิมพ์พระนั่นแหละ
มันอยู่ในวัง
คือต้องบอกว่าเจดีเนี่ยน่าจะเป็นเจดีสำคัญอยู่ ในวัดระฆังหรือวัดบางขุนพรหมแหละ
เจดีด้วยครับเจดีลงมาเลยพี่วีระ
อ่ะไป
ไปครับ
ต้องบอกว่ารายชื่อที่ผมเรียกนี่ถ้าไม่มีเข้ามานี่ต้องบอกว่าการสะสมนี่ขาดจิ๊กซอว์นะ
มา 5,000 บาทแล้วนะครับเปิดแรก โอ้โห พิมพ์เจดีนะครับองค์นี้
มาแววครับคุณก๊อตบางบัวทองเห็นไหม
ใช่
นี่ดูเม็ดมวลสารเก่านี่ชัดเจนนะ
มา 6,200 บาทแล้วนะครับ
นี่ฮะถ้าถามผมปีไหนก็ต้องแตกกูปี74ก็เอาพระปี74มาตำใส่แล้วครับ
ใช่
เพราะการเปิด กูพระแตกเนี่ยโอ้โหถ้าอันนี้เขาทำระลึกพิมพ์ของเจดีย์วัดระฆังที่แตกกูหรือเปล่า
มา 7,500 บาทแล้วนะครับตอนนี้มาที่ 9,000 บาท
ต้องบอกนะครับว่า พิมพ์แบบนี้ยังไม่มีเก๋แขวนใช้สบายใจ
ใช่ 11,000 บาทที่พี่มานะแล้วนะครับ
พี่มานะมี FC ไหม
ราคาสุดท้ายที่ 11,000 บาทนะครับพี่ อยู่ที่ 11,300 บาทนะครับ ราคาสุดท้ายที่ 11,300 บาท มา 11,500 บาท
เอานี่แหละ
โอ้เดือด
เสียดายตังค์ไม่ได้พระผมบอกเลย
ใช่
จะไปพลาด200 300แล้วพิมพ์แบบนี้นะที่เป็นเนื้อแบบนี้ก็องค์แรกที่ผมเห็นเหมือนกัน
มา 12,000 บาทที่พี่ทวีครับ โอ้โหปิดแล้วนะครับปิดที่พี่ทวีนะครับ 12,000 บาท
โอ้ครับต้องบอกว่าพี่ทวีแกกระโดดไปไกลไงบอกเสียดายตังค์ไม่ได้พระครับ
ลูกพี่ผมมาแล้วพี่ชลสิทธิ์ พี่ทวีมาแล้วพี่กันตพลคอมเมนต์ไม่ขึ้น
โอ้โห
โอ้โห
ต้องบอกว่าคือตอนนี้เหมือนพระแล้วคนละเพราะคอมเมนต์ใน Facebook ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง โอ้โหรายการนี้เป็นพี่ทวี
ครับปิดไปในราคา
เอาใจกองเชียร์ผ่านไป
ใช่
พี่ลุงบินนี่เชียร์พี่มานะ
อ่า